ก็ กล่าวสวัสดีครับ มิตรสหายนักนิยมภัยใช้มีด อ่า ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาเสวนาพูดคุยกันเรื่องมีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดี สั่ง มีดจากค่ายมาเลมาอีก เล่มหนึ่งครับ เพื่อมา ทดลองทดสอบใช้ดูนะ เพราะเห็นว่าราคาก็ไม่แพงนะครับ เป็น ตี ตอกตา BIDOR นะครับ BIDOR เดี๋ยวจะให้ดูตราชัดๆนะครับ อันนี้นะครับ ต่างจาก BIDOR เล่มก่อนที่ผมเคยสั่งซื้อมานะ เพราะว่า BIDOR เล่มนี้นี่ งานผลิตเขาจะคล้ายตา ตามีดตาตอง A หรือ สาม เอ มากนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นเหล็ก เหล็กที่เอ่อ ไม่ทราบว่าจะรีด รีดขึ้นมาหรือว่าอะไรแล้วก็มา มาเจียตรงคมนี่ครับ โดยลักษณะ ของมีดเนี่ยจะเป็นมีดที่มี น้ำหนัก น้ำหนักเยอะพอสมควรนะ แล้วก็ สันนี่ก็จะ จะเสมอกันทั้งเล่มไม่ไม่ตีไม่ตีให้ให้ ให้บางตรงปลายตรงปลายมีดนะครับจะ ความหนานี่จะ เสมอกันเพราะฉะนั้นทำให้การฟันนี่มีน้ำหนัก น้ำหนักลง ลงไปที่ งานที่จะฟันหรือไม้ที่จะฟันนี่เยอะนะครับ ก็ด้ามก็คงลักษณะเดิมก็คือด้ามแบบนี้ลักษณะด้ามเข่าควายนะครับสั้นสั้นๆก็ยาวประมาณสิบ สิบสามเซนใบมีดผมวัด ผมวัดมาแล้วนะครับ ความยาวจากตั้งแต่ตรงเฉพาะคมมีดตรงนี้นะ สามสิบเซนติเมตรนะครับอืมสามสิบเซนติเมตร มีด BIDOR เล่มนี้เอ่อเป็นเป็น เป็นรูปดาบไขว้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่สามดาวนะอ่า BIDOR มันมีสามดาวเล่มนั้นมันสามดาวนะครับ แต่เล่มนี้พอซื้อมาแล้วก็ สำหรับผมนะโอเคนะเขาตั้งคมมาตูมมากนะครับ คมนี่คือว่าฟันงานหนักได้อะเนี่ย แล้วก็ การชุบนี่ก็โอเคนะ คมตรงนะครับ คมนี่คือคมคมมีดนี่วิ่งเป็นแนวตรงดีไม่ไม่ไม่โค้งไม่เบี้ยวนะครับ ถือว่าโอเคสำหรับผมโอเคนะ เอ่อ <coughs> ซื้อมาสั่งซื้อมารวมส่ง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแพงกว่าแพงกว่า BIDOR ตาสามดาวนะครับอันนี้อ่าอันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็น BIDOR รูปดาบไขว้นะครับ เป็นรูปดาบไขว้ มีน้ำหนัก ดีเลยนะครับเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปฟัน แรงๆนะครับ เนี่ย ใช้ได้เขามาพร้อมกับซองแบบนี้นะ ผมลองใช้งานไปละ สามสี่ วันนะฟันไม้แข็งๆฟันทดลองฟันที่แบบ ฟันแรงๆฟันอะไรฟันแบบอีลุยฉุยแฉกดูก่อนนะ ดูว่ามันจะคมมันจะแตกหรือว่ามันจะร้าวตรงไหนบ้างหรือเปล่า ก็ไม่มีนะครับโอเคเลยเป็นมีดสำหรับงานหนัก แต่ด้ามเขาก็อาจจะดูกองแกงไปหน่อย เนี่ย แล้วก็มองดูแล้วเหมือนกับจะ ตอกหลักเออตอกหมุดไว้ด้วยนะครับตอกหมุดตรงนี้ล็อกกับด้าม หลังจากใส่ด้ามแล้วก็เจาะใช้สว่านเจาะทะลุแล้วก็ตอกหมุดเพื่อ เพื่อยึดไม่ให้ด้ามหลุดจากใบนะครับอันนี้ ผมเห็นว่าน่าสนใจนะครับนี่ถ้าใครชอบชอบมีด ชอบใช้มีดงานหนัก ลองดูได้นะครับเจ้าอื่นอาจจะราคาย่อมเยากว่าหรือแพงกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ คนที่ ขายนะครับกำไรส่วนนั้นเขาก็เขาก็จะตั้ง ว่าอยู่เท่าไหร่ ค่าบริการ หาของให้จัดนำส่งให้ให้ให้เราได้มาใช้กันนะครับอันนี้ อ่าอันนี้ก็ผมบอกราคาไปแล้วเนาะนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่น่าใช้อีกเล่มหนึ่งเลยนะ สำหรับผมนะครับผมโอเคเลย จากค่ายมาเลหรือว่าอินโดนี่อินโดก็ยังผมยังไม่มีใช้นะอ่าแต่ในบ้านเรานี่ก็มีเยอะละแต่ว่าก็อย่างว่าแหละ บางทีการ การผลิตนี่เราสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับการผลิตของช่างบ้านเรานะ สู้เขาไม่ได้ถึงถ้าสู้ได้ก็จะราคาก็จะแพงกว่าเขาเพราะบ้านเขานี่เขาเขาใช้มีด กันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นอ่า เป็นสวนยางเป็นป่าไม้เป็น สวน ปาล์มอะไรนะครับทุกคนก็จะมีมีดเพราะว่าเขาเป็นมรสุมเนาะ ถือว่าน่าใช้เลยนะครับแนะนำเลยนะครับถ้าใคร ยังไม่มีนะ ลองเสาะหาไว้นะครับตาม YouTube อืม ราคามีดเนี่ยก็ไม่ควรจะเกินพัน <laughs> นอกจากว่า ประดับตกแต่งอันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ลองใส่ด้ามไม้ดูนะ ฟันแรงๆเนี่ยผมฟันไม้ ต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะดอกเหลืองๆต้นราชพฤกษ์เนาะต้นคูนนะครับ ต้นที่ใหญ่ๆแล้วก็พอมันแห้งมันแห้งลงมานี่ไม้มันจะแข็งมากนะครับ โอ้ถ้าทำเผาถ่านได้อะแจ๋วเลยนะครับนี่ผมฟันผมฟันอย่างแรงเลยผมเอามีดเนี่ยมาฟันดู เผื่อดูว่าคมมันจะบิ่นจะแตกหรือเปล่าเพราะมีดลักษณะแบบนี้นี่ควรจะตั้งคมแบบนี้นะครับตั้งคมให้มันตูมเข้าไว้ แต่ว่า แต่ว่ามันเข้าไปกินเนื้อไม้ได้ดีเหมือนกันนะ คือไม่ตูมมากจนเกินไปนะครับ และความหนาไม่มีมากเกินไป ความหนาน่าจะประมาณอยู่ที่ หกมิลเจ็ดมิลนะครับไม่เกินนี้นะครับ ห้ามิลอ่าห้ามิลเนาะเอาตีไปห้ามิลดีกว่านะครับ นี่ ส่วนตรงปลายนี่มีรอย รอยร้าวนิดๆนะครับไม่เป็นไรครับอืม ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้แนะนำมีด นะ BIDOR นะครับ ตีตา BIDOR ตราดาบไขว้ แต่ผมอ่านโรงงานเขาไม่เป็นครับอืมเป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่นะครับ เหมือนกับเหมือนกับจะเป็น จีนเขียนทับศัพท์ลงไปเลยนะครับ เป็นโรงงานของคนจีนเขียนทับศัพท์ลงไปเลย เป็นมีดใช้งานที่น่าใช้อีกเล่มหนึ่งนะครับ ขอนำเสนอนะครับ สวัสดีครับ